ครับ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Technix Thailand นะครับ เทคนิคก็คือสำนักแต่งโช้คจากประเทศญี่ปุ่น และเป็นสาขาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็เมื่อหลายปีที่แล้วตั้งแต่มี Nitron Thailand เข้ามานะครับผมเราคือ Authorized Service Center ของ Nitron จากภายใต้ประเทศอังกฤษ แต่ว่าเราทำงานกับญี่ปุ่นนะครับผม เพราะว่าตัวเอเชียทั้งหมด Nitron จะประกอบที่ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีการ setting ในประเทศญี่ปุ่นนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวโช้คต่างๆของ Nitron ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าถนนนะครับผม หรือว่าโช้คของสกูตเตอร์อะไรต่างๆ เราก็จะเป็นตัวแทนนะครับผมเป็น Authorized Service Center จากประเทศอังกฤษนะครับ เพราะว่าเรามีอะไหล่หมดทุกอย่าง ที่จะสามารถ service คุณได้เกี่ยวกับโช้ค high-end อย่างตัว Nitron วันนี้นะครับผมก็จะมายกตัวอย่างในการ Re-valve ของตัว Nitron นะครับผมก็คือตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้มาเป็นที่นิยมเพราะว่ามันติดอยู่กับรถสกูตเตอร์นะครับผมก็คือตัว Honda Forza 350 ตัวใหม่ล่าสุด 2023 นะครับ ที่เป็น Neon Edition มันจะได้โช้ค Nitron ตัวนี้ออกมาเลยติดมาจากรถเลยนะครับผม คุ้มมากเลยอะเพราะว่าตัวโช้คตัวนี้เฉยๆเขาแยกขายกันอยู่ที่ประมาณ 59,000นะครับผมแต่ว่าเพิ่มตังค์ไม่กี่หมื่นในรถ Complete ในรถทั้งคันอะของตัว Forza ก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมแต่ว่า ในการเซ็นสัญญากับเขาครั้งแรกเนี่ยที่ Honda Thailand กับ Nitron เขาคุยกันเนี่ยเขาก็เข้าใจในการขับขี่ของผู้ขี่ในประเทศไทยว่าคนเราส่วนมากจะขี่แค่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโช้ค Nitron ที่ถูกผลิตออกมาให้กับ Forza 350 เนี่ยมันจะสเปคสำหรับ 1 คนนะครับผม One Up Rider เพราะฉะนั้นถ้าคุณขี่คนเดียวเนี่ย performance ของโช้คจะดีแล้วก็ perfect มากๆเลย แต่ว่าตลาดบ้านเราชอบซ้อนรถกันนะครับผมก็คือเอาแฟนไปเที่ยวด้วย หรือว่าซ้อนกัน 2 คนแล้วพาไปเที่ยวเนี่ยซึ่งมันจะทำให้ตัวโช้ค Nitron ตัวเนี่ยมันจะรู้สึกนิ่มเกินไปยวบเกินไป เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับคนเดียว เพราะฉะนั้นลูกค้านะครับผมที่ได้มาแล้วก็ชอบใช้กัน 2 คนมากกว่าก็ต้องมา modify กัน อย่างแรกนะครับผมที่จะแต่งกันได้ก็คือตัว Spring สปริงก็จะมีค่า rate ที่สูงขึ้นอีกนะครับผมแล้วแต่น้ำหนักผู้ขี่แล้วก็น้ำหนักของทั้งสองคนก็สามารถปรึกษาได้ว่าน้ำหนักควรจะใช้เท่าไหร่นะครับผมยุบ 1 มิลเท่ากับกี่กิโลนะครับมันก็จะมีตัวนี้ให้เปลี่ยนอยู่เป็นของ Nitron แต่ว่าในกรณีเคสเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนสปริงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า performance ของโช้คยังเหมือนเดิม เพราะว่า สปริงมันหนักขึ้น มันแน่นขึ้นนะครับผม ทุกครั้งที่กดขึ้นไปมันหนัก compression ก็โอเคอยู่สามารถใช้เดิมได้ แต่ว่าตัว rebound ในการคืนของมันเนี่ย มันค่อนข้างเร็วเกินไป เพราะว่าน้ำหนักรถที่การยืดออกมาเนี่ยมันมากกว่าเดิมนะครับ พูดง่ายๆก็คือ rebound เดิมๆที่ setting ออกมาจากโรงงานกับรุ่นเนี่ยแทบใช้ไม่ได้เลย มันไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับผม ก็อันนี้คือการปรับ rebound แบบออกไปให้หมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลบทั้งหมดนะ นี่คือไม่มี rebound นะครับ มันจะคืนเร็วแบบนี้ใช่ไหม นะครับ compression มันปรับได้อยู่แล้วว่าจะเอาแข็งจะเอา timing ในการกดเข้าไปเป็นยังไงนะครับผมตัว Nitron สามารถมีตัวกดนะครับ compression ถึง 2 วาล์วก็คือตัว low compression แล้วก็ high compression นะครับผมสำหรับตัว bump อะไรต่างๆ ซึ่งมันเป็น เทคโนโลยีของตัว high end ต่างๆ จะอยู่อย่างนี้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่า <coughs> แล้วตอนนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าตัว maximum rebound ของตัว Nitron เดิมๆนะครับ maximum ไปแล้ว ตอนนี้ timing มันจะเปลี่ยนนิดนึง นะครับ มันจะช้ากว่าเดิมรู้สึกได้ในการคืนนะครับผม อันนี้คือ 1 คนกำลังดีนะครับ แต่ลูกค้าคนนี้ชอบซ้อน 2 มากกว่า น้ำหนักเยอะกว่า ถ้าใช้แบบนี้ซ้อน 2 ตอนที่ตกตกไม่ใช่ตกหลุมนะครับ ลงแก๊ปลงมา มันจะคืนเร็วเกินไป ถ้าทำให้รถรู้สึกว่าไม่เสถียรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาปรึกษาบอกว่าอยากจะเพิ่ม rebound เข้าไป เราไม่ได้เปลี่ยนที่ค่าน้ำมันครับ เราเปลี่ยนที่ค่า trim valve ค่า stack ของ trim valve นะครับผมของตัว rebound ต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือตัว trim valve ที่เขากำหนดค่าน้ำมันว่า timing สามารถแข็งช้ากว่าเดิมเร็วกว่าเดิม bottom แข็ง หรือว่าต้นแข็งต้นอ่อนอะไรต่างๆ มันสามารถกำหนดด้วยตัว trim valve นะครับผมนี่แท้เพราะว่ามันมี flexible เยอะนะครับคล้ายๆแบบตัวสปริง นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ไป แต่ว่าการเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เราอยากจะเปลี่ยนยังไงเราก็เปลี่ยนนะครับผมมันต้องเป็น Data ที่ต้องถูกส่งกลับไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็บอกว่าคนขี่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อยากขับขี่ประเภทอะไร ต้องการ requirement คืออะไร ซึ่งลูกค้าคนนี้อยากจะได้ให้ rebound มันหนืดขึ้น เพราะว่านั่ง 2 คนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราอีเมลไปแล้วก็จะได้กลับมาเป็น Data แบบนี้นะครับผมเป็น Data Sheet จะเป็นความลับ หลายคนถามว่าทำไมการแค่ revalve เฉยๆเนี่ยมันถึงแพงจังเลย แค่อะไหล่ชิ้นเล็ก ๆ ราคาไม่กี่บาทเนี่ยทำไมมันถึงแพงจังเลย มันไม่เกี่ยวกับอะไรหรอกครับ มันเกี่ยวกับว่าคุณจะเรียงมันยังไง เพราะว่า บริษัท Technix Japan นะครับผมเขาจะมีทีมงาน Research นะครับผม Developer Product Developer อย่างเดียวเลยเกี่ยวกับตัวโช้คเขาก็จะสมมติฐานมาก่อนว่าถ้ามัน rebound มากกว่าเดิม เขาก็จะต้องใส่ตัวนี้ให้มันหนาขึ้นขนาดที่ใหญ่ขึ้น เรียงกันเป็นอย่างนี้เป็นพีระมิดแบบนี้ แล้วก็ตัว bottom ต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับผมทำให้ โช้คมีประสิทธิภาพ มี outcome นะครับผมมี performance ออกมาอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียว Product Developer เรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็ต้องเอาไปขึ้นใส่เครื่อง Dyno Test นะครับผม test ต่างๆ ปุ๊บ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 ไม่ว่าจะเป็นการกระแทกการขับธรรมดา low compression กระแทกแรงๆ high compression ดู rebound ทุกอย่างแล้วก็ดูความร้อนนะครับผมเมื่อจะเกิดขึ้นสะสมอะไรต่างๆ เขาต้องไปเข้า Dyno Test ได้ผลออกมาเป็นกราฟก่อนเรียบร้อย ผิดพลาดตรงไหนก็เข้าไปแก้ตรง shim ตรงนั้นใหม่ หลังจากนั้นเรียบร้อยเขาก็เอาไปให้กับ User นะครับผมหลังจาก User บอกว่าโอเคแล้วปุ๊บเขาก็จ้าง Racer นะครับหรือว่านักแข่งต่างๆ ให้ใช้โช้คที่เขา re-valve มา แล้วหลังจากนั้นปุ๊บคำนวณค่าน้ำมันอะไรต่างๆ ทุกอย่างดีหมดเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะกลายมาเป็นกระดาษ แผ่นนี้นะครับผมที่จะส่งข้อมูลมาว่าให้เรา re-valve กันยังไง ซึ่งตอนนี้เราปรับตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือตัว rebound ของโช้ค Nitron Forza 350 ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเดิมๆกันก่อนว่าตอนที่เราเปิด full rebound นะครับผม มันจะ เป็นอย่างนี้ นะครับ ช้ากว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าถ้าเอา full ไปเลยนะครับผมก็คือเราเปิดให้สุด ของตัว rebound นะครับ หนักสุด มันก็จะเป็นแบบนี้ เทียบกันไหมครับจากเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือปรับสุดแล้วของตัวเดิมๆโรงงาน มันช้ากว่าเดิมนะ สังเกตเห็นได้นะครับ แต่ว่า ตัวที่โมเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ค่าน้ำมันเท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนที่ค่าน้ำมัน เปลี่ยนที่การเรียงวาล์ว นะครับ อันนี้ก็เป็นสาระดีๆ ที่เราเอามาฝากนะครับผมถ้าสนใจ สามารถ custom โช้คของคุณเองได้น้ำหนักนะครับรถจักรยานยนต์ประเภทอะไรยี่ห้ออะไร น้ำหนักขี่แบบไหน เราสามารถสร้างโช้คให้เป็นตัวคุณได้ครับลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ด้านโช้คแบบนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ